สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มเช่นเคยนะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ของเรานะคะ ก็คือการประดิษฐ์ทีวีค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง มีกล่องลังค่ะ กล่องไซส์เล็กนะคะ มีถุงใบงานนะคะ คุณครูก็ได้เตรียมไว้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วค่ะ กรรไกรค่ะ กาวค่ะ แล้วก็สีไม้หรือว่าสีเทียนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เด็กๆตัดฝาตรงปากกล่องออกนะคะ ตัดออกแบบนี้เลย แล้วด้านบนนะคะ เราก็จะเจาะเป็นรูยาวๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะก็จะคือตัวของทีวีของเราค่ะ เด็กๆอาจจะเอากระดาษสีต่างๆ มาติดให้สวยงามก็ได้นะคะ เหมือนรูปตัวอย่างของเราเลยค่ะ อ่ารูปตัวอย่างของเรานะคะ ทีวีก็จะมีการตกแต่งให้เหมือนจริงมากขึ้น เด็กๆก็อาจจะตกแต่งให้เหมือนกับตัวอย่างของเราเลยก็ได้นะคะ พอเราได้ทีวีเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะเอาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำตัวของการ์ตูนของเรานะคะ ให้เด็กๆใช้สีไม้ค่ะ ระบายสีให้สวยงาม พอระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัดรูปภาพออกมาค่ะ เดี๋ยวเรามาระบายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณครูนุ่มนิ่มก็ทำตัวการ์ตูนของเราเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาติดใส่ทีวีของเรากันค่ะ คุณครูก็จะติดต้นไม้ลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆก็อาจจะติดตามจินตนาการหรือว่าตามความชอบของเด็กๆได้เลยนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆก็อาจจะวาดก้อนเมฆหรือดวงอาทิตย์ตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ไม้ไอศกรีมของเรานะคะ ติดลงเป็นเสาอากาศค่ะ เราจะมาทำเสาอากาศของทีวีเรากันนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ทีวีแบบนี้แล้ว แล้วส่วนเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายนะคะ แล้วส่วนเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายนะคะ เราก็จะติดใส่หลอดของเราค่ะ ให้เด็กๆทากาวนะคะ แล้วก็ติดรูปภาพลงไปค่ะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะคะ เราก็ได้เด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันค่ะ วิธีการเล่นนะคะ ให้เด็กๆใส่รูปภาพเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายของเราเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่า แล้วก็จะสามารถเล่นได้นะคะ ขยับไปมาได้ เหมือนทีวีที่เราดูกันเลยค่ะ เด็กๆนะคะ ก็อาจจะเล่นกับเพื่อนๆ หรือว่าเล่นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ การเล่นบทบาทสมมุตินี้นะคะ ก็จะช่วยฝึกทักษะทางด้านภาษา ความคิดของเด็กๆให้ดีขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนุ่มนิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย